สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแลมนี่อยู่ผมกับนายเนม GNgamer และผองเพื่อนแล้วก็อยู่กับเกม Counter Strike Global Offensive นะฮะแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับ map map อะไรวะ
อยู่กับยงครับ
ยงเงีย
ยง
<laughs> Flag of Death นะฮะโอเควันนี้เราจะมาลุยกันใน map ซอมบี้
ลุยเลย
อุ้มไปเลยยง
นะ เดี๋ยวดิเฮ้ยไกด์หน่อยไอ้สัตว์มึงอยู่ดีมึงก็เดินกันแบบไอ้เหี้ยไอ้
มันต้องไกล
กดอะไรวะ
คือไอ้พวกที่ไอ้พวกที่เคยเล่นมันก็เดินเข้าปุ๊บปุ๊บ
ไปไหนต่อวะ
เฮ้ยนี่ Desert แล้ว
ปุ๊บปุ๊บ
Desert Desert
เอ้าไอ้สัตว์แล้วนี่คืออะไร
ใครเอาเปล่า
ดีเถิด
ให้ให้หาของเหรอ
พี่เนมลูกซองมา หาของก่อนหาของก่อนไงพี่เนม
อ๋อ
นึกออกนึกออกแนวเด็กฟอเรสอะพี่เนมลูกซองเอา
อ๋อมีหลืบมีช่องโอ้โหดูดูเฮียดูไอ้พวกไอ้พวกเล่นก่อนดูวิ่งวิ่งไปทั่วเลยนะ
ผมมีแต่ปืน เอาเอานะ
กูให้ Desert
เอ้ยใคร
เอานะ
เอาป่ะ
ตายวะเนี่ย
อ่ะลูกซองเอาไปพี่
เฮ้ย Desert หาย
คน
ใครไม่เอาไปแล้วปืนพกกูอะ
โอ้ยมีดเลยจังหวะเนี้ย
ก็เอาปืนหลักให้พี่เนมปืนหลักอยู่ก็
ปืนกูหาย
ให้พี่นิกก็ได้
ฮะ
เอาซองมา
พี่เนมมีปืนสองอันน่ะ
ฮะ
ผมเอาลูกซองให้พี่ไปพี่เนม
เอ้ย เอาพี่เอาไปผมขอลูกซองนู่นอยู่หลังนู่นพี่
เออ
พี่พี่เปลืองกระสุนอย่าอย่ายิงเล่น
ไหน
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
แล้ว แล้วไงต่อ
ขึ้นลิฟต์
แล้วขึ้นลิฟต์เหรออ๋อโอเคมาขึ้นลิฟต์นะอ้าวเออ <laughs> What the fuck
เอ้ยระเบิดระเบิดอ่า
เก็บระเบิดเก็บระเบิดอ่า
คนเหล็กเว้ยโดนลิฟต์หนีบไม่ตาย
เอา ไอ้เหี้ยมึงจะเดินกันไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่นไอ้สัตว์ดูมึงเดินใหญ่เลยเอายิงอะไรอะ
ซอมบี้ฮะ
What อ้าวแล้วแล้วห้องนี้มีเอ้ยเสียงอะไรวะ
พี่เนมมาเทนดิวเปล่า
ถึงซอมบี้
เอ้ยเสียงอะไรอะ
ยิงพี่อันนี้ต้องยิงอันนี้ต้องยิงยิงให้มันหลุด
ยิงอะไร
พังแล้วพังแล้วพังแล้วประตูเปิดแล้วประตู
มึงลุม
ไป
เปิดแล้ว
ยิงอะไรกันเนี่ยไอ้
ไปไป
กูก็ไม่รู้ว่ายิงอะไรเหมือนกัน
เล็ก
กูก็เดินงงๆ
ๆอ้าวไปไหนแล้วน่ะไอ้เหี้ยอู้ซอมบี้ เย้
ซอมบี้บ้านมึงหมอบเหรอ
เออผมไม่เข้าใจเหมือนกันพี่มันอาจจะ โอ้โหนี่ซอมซอมบี้
โอ้ซอมบี้กระตุก
ซอมบี้ ซอมบี้ไอ้เหี้ยซอมบี้ ไอ้เหี้ยอาจบอ่ะ
ซอมบี้เด็ดตู
เฟิร์กโอเคไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันต้องเกิดตรงเนี้ย
จุดเกิดวันนี้
อ๋อเอาแล้วเรามาทำอะไรกันตรงนี้ครับ
เราเรามาดักเกิดซอมบี้ไง
อ่ะคือบันไดบันไดเรื่องแสงอับติด
อ๋อบันไดอ๋อขึ้นตรงนี้อ่ะแล้วไปไหนต่ออ่ะ
พี่เนมมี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 มาเทนดิวอะพี่เอาเปล่า
เฮ้ยมึงให้เจ้าของรายการเขานำนี้เวน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษครับ
แล้วเขาจะได้ยิงไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปไปไป คือกูยังงงอยู่พวกมึงเดินกันไปทั่วเลยกูไม่เอ้าชิบหายแล้วกระสุนหมด เอาไม่หมดนี่หว่า
นี่ก็เกิดจัง
ไอ้เชี่ยประตูนี้
พี่พี่นี่ตู้นี้เติมกระสุนตู้นี้เติมกระสุน
ฉีไอ้เหี้ย ชิบหายไอ้ชิบหายไอ้ชิบหายไปช่วยกูเลยไอ้ชิบหาย
ตู้นี้เติมกระสุน นี่ตู้นี้เติมกระสุนนี่เติมกระสุน
ไหนเนี่ยนะ
อืม
อย่าเข้ามา
เออเติมแล้ว
อ๋อนี่คือเติมแล้วใช่ปะโอเค ไปไหนต่อเอ้ยห้องอะไรกระพริบกระพริบ
เอาปืนเนาะมีฟาร์มอาหารด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วไมค์ใครช็อตเนี่ยไอ้สัส
เอาเอาเอาแล้วใคร ใครแกล้งกูเนี่ย <laughs> พี่เปิดแล้ว
กูไม่
อ่ายังยังยัง
ตัวใครตัวมันละมึง
ยังเล่นอยู่
เชี่ยมีระเบิดแล้วครับ
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เผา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 
ต้องฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อย
เอาต้องฆ่าซอมบี้หมดก่อนใช่ปะ โอ้ยเฮียเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่ปีนได้ด้วย
ยางสด
ไหนต่อ ไหนต่อ
ซอมบี้ยังไม่หมดเลย
โอ้ยซ้ายนี่พึมๆเลยเฮียพึมๆโอ้โหพึมๆเลยสัตว์โหเฮียไอ้กากไม่รู้เหรอว่าตรงนี้เขาเข้าไม่ได้
เอาซองปะ
มึงก็เปิดประตูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดไปเอากระสุนได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาดิเอาเนมไป
โอ้ my god
ได้ได้
เนมไปดิเนม ไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวอ้า
เออสามตัวครับ
ไอ้เหี้ย น้ำลายกู
อ่ะ
ไอ้เหี้ยต้องไปทางไหนวะ
ตามมาพี่ตามมาตามมาตามมาเออทางนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อน อ๋อนี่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 ไอ้เหี้ย
ประตูยังไม่เปิดเลย
อู้ชิบหายมาไอ้สัตว์ไอ้ชิบหายเจอกูนี่บายอนเน็ตซอยไอ้สัตว์ บายอนเน็ตพื้นฐานไอ้เหี้ย
เนม เนมสู้เขา
อืมเดี๋ยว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 หาแหล่งเติมกระสุนก่อนโอเคนี่ตู้เติมกระสุน เอ เค กูไปไหนแล้ว
เอาประตู
แม็กเจ็ดดีกว่า What
ประตูหนีบใครวะ
เออ เออแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเร็วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหนทางไหน
เฮ้ยมีคนออกไปประตูไม่ได้
ช่วยผมก่อน
เนี่ยนะลุยครับลุยลุยอ้าวบอทตายเรียบ
น้องมีคนออกจากประตูไม่ได้
เอาไหนอ่ะ อีกสองคนอ่ะเอาเอาเอาอีกสองคนไปไหน
ลิฟ ลิฟเลยสัตว์ ขอให้คุณโชคดี
เอาอีกสองคนไปไหนอ่ะ
เอาไม่รู้อ่ะป่านเราไปกันต่อด้วยไอซ์
พี่พี่พี่ห้องอาวุธห้องอาวุธห้องอาวุธมามาห้องอาวุธ
ไปแล้วเหรอ
ไหนว่า
โอเค
เฮ้ยเยี่ยม
ห้องอาวุธ
ห้องอาวุธ
บินได้เลย
ไหนว่าห้องอาวุธไอ้เหี้ยอะไรสองตัวไปไหนแล้ววะ
ไปไงวะ ไปไงวะ
<laughs>
เยี่ยเราโดนทิ้งว่ะ
เอา teleport teleport แล้วโอเ
น้อง
สามสองหนึ่งที่นี่จะระเบิดตัวลงหนีกูรอดแล้วไอ้สัตว์
ครอ
นี
น้องเราโดนทิ้งว่ะทำไงดีอะ
่
โอ้โหย
มาแล้วเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมพา
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
อะไรเนี่ยโอ้โหคลังอาวุธสงครามไอ้เหี้ย
กูชอบโดนลิบหนีบ
เดี๋ยวกูว่า
พี่อยู่ในนี้ซื้อของได้อยู่ในลิฟต์ของได้
พี่ไอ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 พี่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 เน็ก
ฮะแล้วไปไหนต่ออ่ะ
ไอ้ชิบหาย อืม
นี่ไงเก็บเก็บจะเอาปืนอะไรก็เก็บ
เก็บแล้วเนี่ยโอเคแล้วพร้อมแล้ว
แล้วมันไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่ไง
เอาสวัสดีครับ
โอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้
โอ
<laughs>
ง
้ teleport เหรอ
เออแน่นอน
โอเคเลย
อ่ะไปไหนต่อ
ไปเสร็จยังไป
เอาเฮ้
เข้ามาครับเข้ามา
ย
เอา
จะไปไหนอ่ะ
เอาสองคนนั้นไม่ไปใช่ไหม
อ่าโอเคไปเลย
อ่ะไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาพี่ใจเย็นๆดิ ไปไหนต่อ
ปีปิดประตูเลยปิดประตู
เอาไอ้เหี้ย
ปิดประตู
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกมันเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรว่าดอดออะไรสักอย่างเงี้ย
<laughs>
ที่เปิดไปเป็นมอนไปหลอกคน
ดอดอเลยนะฮะ
ไป let's move
ไปไหนต่อ โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ใครโดนลุมสกรรมอยู่ในนั้นวะนะ
ไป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 
เล่นตอนไหนเนี่ยนะ
ออฟล่าผี
เป็นแผนที่ดีมากสไนนี่โอ้
มาเส้นดิวเออ
เอาทำอะไรต่อวิ่งไปวิ่งมา <laughs> วิ่งไปวิ่งมาไอ้สัตว์
cover cover ของกูเป็นตัวละ
เอาไอ้เหี้ย เออ เออ
ข้างบนข้างบนมีตู้กระสุน
ไหนข้างบนมีตู้กระสุน โอ้โหแล้วไม่ใครช็อตเนี่ยไอ้สัตว์ไปซื้อใหม่ๆไหม
เออ
เอาชิบหายละ
ออบตาย
เอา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 แอดแอดใหญ่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
ใครตาย
ไอ้เหี้ยดู
ใครตาย
ซอมบี้
พ่อซอมบี้วิ่งเปรี้ยวไอ้สัตว์
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ได้ฟาร์มาสเอ้ยอยากเล่น เอ เค เอาอยากเล่น เอ เค อะเอา เอ เค เออ ไปทางไหนต่อไอ้เหี้ยมันมืดแล้วไอ้สัตว์มันมืดแล้วแล้วเสียงอะไรมันแอดแอดนี่ไอ้
โอ้ยตำรวจดำ
ใครเปิดไมค์ไว้อ่ะ ไมค์ใครอ่ะ
รู้สึกว่า
น่าจะหมายผมแล้วมั้งพี่
เอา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 แอดใหญ่เลยมึงเอาโอ้โหพี่สไนเนี่ยนะฮะ
ช่วยกูด้วย
ค่อนข้างที่จะช่วยชีวิตกูได้เลยทีเดียว
ช่วยด้วย อืม
เออ
เดี๋ยว
เอาใจเย็นๆหัวกู เอาไอ้เหี้ยละแอดแอดแอดไอ้สัส
แพน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยแฟนคลับขอขอลายเซ็นไอ้สัส
ไมค์แพน โอ้แพนแพนไมค์ไมค์
โอ้ไม่มึงไงไอ้เหี้ย
โทษครับโทษครับโทษครับ ปิดปิดละปิดละปิดปิดปิดละ
โอ้ยมาเป็นกองทัพ
โอ้ยขอลายเซ็นขอลายเซ็นใหญ่เลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
พี่บี้ขอลายเส้น
หายยัง
เดี๋ยวเปลี่ยน
อ่าฮะ
โอ้ยกูพี่บี้ไอ้สัตว์ใจเย็น โอเคครับยัง
หมายหายแล้วใช่ไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยมันเยอะยังวะ เหี้ยมันเยอะยังวะ
เฮ้ย มันเยอะพี่ตรงนี้เยอะ
โอ้ my god I fucking god
เออพี่กลับกลับไปห้องอาวุธก่อนไหมเต้กีบ
ไม่ยิงไม่ตายอ่ะ
ไปแล้ว
มันมีเทคนายนี่หว่าเหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้โหพี่ อ่ะโอเคไอ้สัส
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มเยอะแล้วผมรู้สึกว่า
สไนกระสุนหมดอ่ะ
เอ้า โผล่มาก็ได้ เอ เค ฟรีแต่ไม่มีพกไม่เป็นไรลุยต่อ
อ้าวแล้วกูมีแต่มีด
เฮ้ยสโลอะไรเนี่ย
เอาใครเปิดประตูวะ
โอ้โห ว้าว วะ
โลโมชั่น
เสียงอะไรวะ แล้วนี่อะไรเนี่ยเขาวงกตแล้วสัตว์ อันนี้ อ๋อเดินมาทางนี้ เฮ้ย
โอ้
ไปไปไหนเวฟยังไม่หมดเลย
พี่ไอไอพี่พี่พี่ดิกพี่ดิกพี่ดูเอเคดิพี่ปล่อยไว้ดิ
เอาเลย เฮ้ยกูหลงอ่ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อนี่กล่องกระสุน อ๋อเฮียนี่เก็บกล่องกระสุนโอเค โอเคโอ้โหเอาเอาเอา
ไหนไอ้มันล่อหมดเลยเห็นปะ
โอ้โหนี่ไงหมดเลย
ก็พี่มันข้างล่างมันยังไม่หมดไงเรารีบขึ้นมา
โอเคจัดไป โอ้โหโอ้โหหมดเลยหมดเลยชีวิตกูนี่เผาไอ้สัตว์
โอ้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 
โอเค หมดยังเนี่ย โอ้ โอ้ยเหี้ยไอ้
กูจะโดนไฟตัวเองเผาตายเนี่ย
ปืน ดูปืนนี่
วิธี
อ่ะเหี้ยปาเข้าไปอ่ะปาเข้าไป
เออ
โอ้ดินเนอร์กูคืนนี้ไอ้สัส
อ้าว ไอ้ตายห่าน
ตายห่าน อ๋อแล้ว
เฮ้ยมันก็มายืนตรงนี้ดิจะได้ไม่โดนตี
ผมพี่ผมสายบู๊
เออ
ไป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 นี่มานี่
<laughs> ผมสายบู๊ไม่ใช่สายเหลืองพี่ <laughs> โอเคไปไหนต่อ โอเคไปไหนต่อครับ
ในกล่องมีในเก็บใช่ไหม ไม่มีไม่เจอ
เออเออ
อะไรเนี่ย อ่ะโอ้โหแม่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นอนกองกันอ้าว
ทางไอ้
shit
โอ้ย
นี่ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้ทางไหนวะ
ตันนี่ฮะ
เฮ้ยในกีบเก็บไม่เก็บปืน
โอเค
นี่พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะพร้อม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 ไม่พร้อมเอาเอาเอาพร้อมดิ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 อ้า
เอาเอาเปิดประตู เอาเอา ทีนี้
What the fuck is that
อ่ะเดี๋ยวไปรอรับกัน
เอาเก็บปืน
กูเป็นผู้เสี่ยงชีวิต
เออ เร็วกูขอโทษ
ไอ้เหี้ยกูหลงรับเด็กหลงหน่อย เฮ้ยปืนอะไรวะโอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบ
เอ้าสโล ไอ้เหี้ยควายโดนรถทับไปสัส เฮ้ยแล้ว
โอ้รีบไปกันทำไมไง
เราอยู่ไหนกันเนี่ย
พี่เนมอยู่ไหนพี่เนมอยู่ไหน
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปรับ
โอ้แล้วมึงดูมึง ดูมึงไอ้เหี้ยรีบไปกันไม่รอตากล้องเลยสั่งรีบเล่นไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่เร็วเร็วเร็ว เอามาไปไปขึ้นขึ้นฮอ
ไอ้มาไม่รู้อยู่ๆกูก็วาร์ปมาเนี่ย
คืออะไรพ่อพ่อรีบปิดคอมครับไอ้เหี้ย
อ่า
ก็พี่รีบกดมาทำไม
ใครกดละ
แล้วก็ไอ
เอาไปไหน
ผมไม่
แผนนั่นแหละ
ต่อ
ได้กดนะผมไม่ได้กดนะรอบไอ้นี่รอบรอบนี้ผมไม่ได้กดนะ
กูยังไม่ได้กดเลยเลยกูกดแต่ประตู
โอเค โอเคขึ้นฮอป
ปุ่มนี้ทำให้เซิร์ฟดับ
อ่า
เนี่ย
เซิร์ฟดับครับ
โอ้มีมี cutscene cutscene เดี๋ยวจะมีฉากใช่ปะ
ฉากฉากเซิร์ฟดับครับ
ฉาก
จบแล้ว
อ้าว อ้าวจบ
เซิร์ฟดับ
เฮ้ย จบแล้วเหรอ
เออจบแล้ว
เอาไปขอบคุณมากนะครับ like sub ติดตาม นะเออเจอกัน เฮียเจอกัน
เซิร์ฟแบบงงๆ
City shining bright.